ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีดิฉันในนามของประชาชนชาวจังหวัดอุทัยธานีมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในงานนับถอยหลังต้อนรับปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2556 ซึ่งทางเทศบาลเมืองอุทัยธานีได้ดำเนินการติดต่อกันมาทุกปีโดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยให้ยั่งยืนตลอดไปและเพื่อเป็นความสิริมงคลแก่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุทัยในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2556 นี้ ณ โอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีได้กล่าวอวยพรแก่พี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีและผู้ร่วมงานทุกท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
พี่น้องประชาชน ชาวอุทัยธานีทุกท่าน ก็ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาร่วมนับถอยหลังต้อนรับศักราชใหม่ ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในค่ำคืนนี้ เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่านี้ ก็ผมขออัญเชิญ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ได้ประสิทธิ์สถาพรชัย ให้ชาวอุทัยธานีทุกท่าน มีความสุขเกษมเปรมปรี สัพพโศกโรคภัยให้หายหมด ไปกับปีเก่า เกียรติยศพร้อมพรั่ง เกียรติศักดิ์เพิ่มพูน และมีความสุข ต้อนรับปีใหม่ทุกท่าน และในอันดับต่อไป ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอุทัยธานีทุกท่าน ร่วมนับถอยหลังต้อนรับปีใหม่พร้อมกัน
เตรียมตัวนะครับ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
9 เฮ้
ปี 2556 ครับ เงียบ
เอาละฮะเราก็เริ่มต้นปี 2556 นะครับปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกๆท่านด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะครับขอบคุณ ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่านนะครับ